สวัสดีจากประเทศตุรกีจ้ามื้อนี้ อ่าก็เวลาเท่าใด <coughs> สิบโมงแล้วจ้ะหนาวกำลังสิเฮ็ดกับข้าวเช้า มื้อนี้สิซุปบักเขือจ้ะฮ่า ต้มบักเขือไว้ใหม่ๆกำลังต้มปลาอยู่นะจ๊ะเนาะ อ่า หอมก็สิมี มีหอมปอมมีหอมหัวใหญ่นะจ๊ะใส่แค่นี้ล่ะ <laughs> โคกน้อย คือสิใส่บ่ได้ดอกมื้อนี้สิตำตำเปลี่ยนโคกใหม่ <laughs> ตำตำใส่ซ้ำสเตนเลสอันนี้ <laughs> เบิ่งแต่ว่าสิตำพริกใส่โคกนี่ก่อนนะจ๊ะเนาะตำพริกใส่โคกนี่ก่อน อืมโคกน้อยก่อนเฮาก็จังสิมาตำมะเขือมะเขือเฮาบ่ให้ละเอียดปานใดเดี๋ยว ต้มปลากัน อ่า หนาวจ้ะอากาศหนาว อากาศหนาวที่ต้มปลาเรียบร้อยเป็นปลา ปลาทูทะเลนะจ๊ะเนาะนี่นี่ตัวบักใหญ่เมื่อคืนนี่พากันย่างกิน มันน่าจะเหลือเลยสิเอามาใส่ซุปบักเขือ เดี๋ยวสิตำพริกใส่โคกน้อยก่อนนะจ๊ะเนาะ ตำพริกใส่โคกน้อย ซุปบักเขือคืออยาก ซุปบักเขือกับวันนี้ข้าว บ่ทันได้หุงอยู่มื้อนี้ว่าสิบ่บ่ทันกินข้าว จักสิกินกับผักไปเลยนะจ๊ะกินกับผัก ซุปบักเขือ กินกับบักแตงไปเลยพุ่นนะจ๊ะปลา เนื้อบักหลายนึงเดี๋ยวตำพริกกันเบิ่งมันสิแหลกบ่ โอ้ยโคกผู้ขา น้อยคักน้อยเนี่ย ตำได้แต่บักพริกกับแจ่ว อ๋อแหลกอยู่จ้ะ แหลกอยู่แหลกอยู่ <laughs> โคกน้อย นะ แล้วก็มาตักใส่นี่นะจ๊ะนะ <laughs> ตักใส่กะละมัง <laughs> ตำบักหุ่งก็สิได้ใส่ส่งส่งใส่จังซี่ล่ะตำบักหุ่งบักแตงนะจ๊ะนะ เดี๋ยวเอาผ้าห่อกัน เสียงดัง อืม <laughs> สิมาเบียนปลาใส่ นะจ๊ะ ใส่ปลานำมีกลาง บ่ค่อยมีกลางที่จะปลานี่ มีกลางมันก็กลางใหญ่หาง่ายนะจ๊ะ กลางมันสิเป็นใหญ่ๆจังซี่เห็นบ่จ้ะ อุ้ยเนื้อปลา นะ ย่านได้หุงข้าวอยู่เด้อบัดนี้เป็นตาแซ่บขนาด ซุปบักเขือ ซุปที่กินได้ฮอดมื้อแลงพุ่นล่ะคืนนี้ สามีไปทำงานแล้ว ซุปบักเขือกินอยู่นี่ก็มื้อนี้ แปดองศาเก้าองศานะจ๊ะนะ อืมแซ่บปลา ย่างเมื่อคืนนี่ ย่างกิน ปลาตัวหนึ่ง กินกับบ่เบิดสองคน ตายาย นะจ๊ะเนาะ อ่านี่จะมาตำปลา นี่จ้ะ นี่ นี่ตำปลาใส่กันกับบักพริกกันนะจ๊ะนะอ่าเห็นบ่ ได้โคกไม้เลยได้บาทนี่ <laughs> โอ้ อ่า ตำปลา กลางนี่อันนึง ตำปลานะจ๊ะนะตำปลาให้แหลกอ่า ตำปลาให้แหลกนะจ๊ะซุปบักเขือผู้ใดอยากก็ไปเฮ็ดกินเด้อ ประเทศไทย อ่ะเอาบักเขือลง บักเขือต้มให้มันเปื่อยๆเด้อจ้ะยี่นี่บักเขืออันนี้เป็นบักเขือบักเขือแหล่นะจ๊ะเนาะ อ่า โอ้บักหลายนึงมันพี่น้องเอ้ย ตำปลากับบักเขือให้มันเข้ากันนะจ๊ะเนาะนี่ อ่าเอาเบิ่ง กล่องลงมาจังหน่อย ตำปลากับบักเขือให้มันเข้ากัน โอ้เป็นตาแซ่บขนาดเลย พูดน่ะ บ่มีข้าวคั่วเด้อจ้ะขี้คร้านคั่วบ่ใส่ข้าวคั่วนะจ๊ะเห็นบ่ ก็สิซอยหอมใส่หอมก็ล้างไว้แล้วจ้ะซอยหอมป้อมใส่ บ่ต้องซอยละเอียดจ้ะมันบ่แซ่บ ซอยใหญ่ๆไปเลย นะจ๊ะเนาะ หอมแดงก็สิซอย หอมหอมหัวใหญ่หอมแดงบ่มีซอย เฮ็ดชิ้นใหญ่ๆจักหน่อยจ้ะ ยามกินจั่งได้หยำก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ นี่จ้ะ เฮ็ดง่ายจ้ะซุปบักเขือ ตามใจชอบ อืมใส่ที่จริงก็ใส่หอมหัวแดงแหละจ้ะ แต่ว่าหอมหัวแดงเบิด ได้ใส่หอมใหญ่แทน อ่าซอยหอมใหญ่หอมป้อมแล้ว ตามด้วยผงชูรสอายิโนโมโตะ มาจากประเทศไทยเด้อจ้ะ ฝากหมู่ซื้อมาให้ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยผงชูรส ตามด้วยน้ำปลาร้าแม่บุญล้ำ อันนี้ชนิดเข้มข้นนะจ้ะ บ่ต้องใส่หลาย อ่าน้ำปลาร้าหยอดลง อย่าฟ้าวเฮ็ดอาหารเฮาอย่าฟ้าวให้มันเค็มเด้อจ้ะถ้าเค็มแล้วแก้บ่ได้ เดี๋ยวเฮาสิมาเติมน้ำต้มปลาจักหน่อยให้มันเป็นอุจุ อาจารย์เนาะน้ำต้มปลา ปั๊บ ก็ตำให้มันเข้ากันนะจ้ะบาดนี้ โอ้ยดีแล้วโคกนี่บาดนี้ ได้โคก <laughs> ไปซอกหา ช่วย มรดกเก่า ของแม่สามีเนาะจ้ะของย่า ถ้วยซ้ำน้ำหมกก่อนโอ้ยหลายเมื่อวานนี่ เพิ่นมาตัดฟืน เพิ่นใส่ลังไว้เก็บออกมาจากห้องเก็บของ เอามาล้าง หลายนะจ๊ะเนาะ โอ้ยว้าวเป็นตาแซ่บขนาด เดี๋ยวบัดนี้เฮาก็สิส่ง ตำแล้วแล้วแหลกง่ายจ้ะบักเขือเฮา อ่า ต้มให้มันเปื่อยๆจ้ะ อืม ป๊าดทีเดียว ซุปบักเขือ โอ้จ้ะมาเด้อมาเด้อมาเด้อจ้าซุปบักเขือแล้วแล้ว เอานะเดี๋ยวสิไปหุงข้าวเด้อจ้าเนาะบาดนี้พุ่นน่ะ นี่จ้ะอยู่ตุรกีก็เฮ็ดอาหารไทยกินได้เด้อจ้า เครื่องของเฮาก็มีทุกอย่าง มีทั้งเครื่องไทยนะจ้ะน้ำปลาร้ามีทั้งเครื่องตุรกีนี่พริกแห้งมาจากประเทศไทยนะจ๊ะเนาะ อ่าผงชูรสอ่า มีทุกอย่างนะจ๊ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า